สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ มาอีกหนึ่งหลังครับพี่นะครับ จัดให้ตามคำขอครับนาตรุ่นรวยแสนล้านเนี่ยจัดมาให้หนึ่งลังครับพี่ โอ้โห หวานเจี๊ยบที่ครับแบบนี้นะครับนะอยากให้พี่น้องได้บูชากันนะพี่เนี่ยเอานี้ไปค้ำไว้ นะครับ อยากให้พี่น้องได้บูชากันนะครับสำหรับลังนี้นะครับลังที่แล้วก็ปิดกันไปเยอะมากแล้วนะครับ ก็มีแบบแกะแล้วยังมีอยู่บ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับจะมาเปิดเหมือนเดิมสามสิบองค์กันเลยทีเดียวพี่สำหรับวันนี้นะฮะหากชอบถูกใจกันไหนสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่นะเดี๋ยวเรามาแกะพร้อมๆกันเลยครับนะราคาเดิมพี่นะราคาเดิมนะครับนะสนใจกันไหนก็ทักกันเข้ามาได้พี่รุ่นละสี่ร้อยบาทนะครับรุ่นละสี่ร้อยบาท นะฮะเพราะรุ่นนี้ราคาจองอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้านะครับนะน้องขอที่สี่ร้อยบาทพอนะฮะถามว่าได้กำไรไหมได้ครับนะแต่ผมได้ได้ถั่วครับไม่ได้ได้เป็นเป็นองค์นะพี่นะได้ถั่วครับนะได้ถั่วนะครับมาปาดมาเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับ รายการสัปดาห์คุณนะครับเป็นนวะหุ้มทองคำเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับนะฮะเมื่อวานมีคนปิดไปแล้วพี่นะครับนะใครไวใครได้นะ นะผมเปิดราคาเดิมพี่นะครับใครไวใครได้ เนี่ยเดี๋ยวน้องขออนุญาตแกะเลยแล้วกันนะครับ แป๊บนึงครับ แป๊บนึงนะพี่นะขออนุญาตแป๊บนะครับ แป๊บนึงครับ โอเค นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายการสัมมนาคุณยกลังก่อนนะครับรายการนี้พี่สัมมนาคุณยกลังนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาแกะดูครับนะ ใครไวใครได้นะครับ นะน้องแจ้งมาก่อนครับใครไวใครได้นะครับเป็นกล่องกำมะหยี่ด้วยนะครับ นี่ฮะ โอ้โห นี่ฮะ นวะหุ้มทองคำนะครับนะฝังเพชรเต็มสังกติเลขคุณเบอร์สามสี่นะครับนี่ นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับทักกันเข้ามาได้เลยนะครับพักมาได้เลยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับนวะหุ้มทองคำนะครับสัมมนาคุณยกลังนะครับนี่ นะครับทักมาได้เลยพี่นะวายใครวายใครได้นะครับนะครับพร้อมกล่องกำมะหยี่สวยๆแบบนี้เลยครับนี่ นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทราคาเดิมครับนะไม่มีเพิ่มเติมครับนะ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นครับนี่ฮะ นี่ครับก่อนเปิดลังนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดลังกันเลยดีกว่าพี่นี่ฮะ นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดเลยกันพี่ ปึ๊บ มาฮะ เดี๋ยวเรามาแกะกัน นะครับนะเราลุยกันเลยครับ สี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ด นะฮะสิบสอง สี่ห้าสิบหกเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ สามสิบองค์นะ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม เอาพี่แป๊บหนึ่ง ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบโอเค นะสามสิบองค์ นะครับมา เดี๋ยวเรามาลุยกันพร้อมๆกันเลยครับพี่นะครับเรามาลุยพร้อมๆกันเลยนะฮะหากชอบใจกันไหนก็ทักมาได้เลยนะที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรพี่นะครับใครลุ้นลุ้นละสี่ร้อยบาทนะครับสามรุ่นหนึ่งพันนะพี่รุ่นละสี่ร้อยบาทสามรุ่นหนึ่งพันนะรุ่นนี้ราคาจองอยู่สามเก้าเก้านะพี่นะครับ มา เรามาเรียงกันเลยครับ ปรับ ได้เท่าไหร่เนี่ยพี่ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสี่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดงานยี่สิบเจ็ด นี่เติมเข้าไปยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบอ่าโอเคนะครับนี่ครับนี่นะ นี่นี่เก็บเข้ากล่อง นะครับลุ้นก็จะเหลือประมาณนี้พี่นะครับ อ่าประมาณเขาเรียกอะไร อ่าในนี้ในนี้สามสิบก็เหลือประมาณยี่สิบองค์นะฮะลุ้นเหลือประมาณยี่สิบองค์นะฮะ นี่ฉากแดง เหมือนเดิมนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูรายการที่หนึ่งกันเลยพี่นะหากชอบใจกันไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับนะฮะเรามาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ มา ถ้าลุ้นก็ลุ้นละสี่ร้อยบาทนะครับลุ้นละสี่ร้อยบาท นะฮะที่ฉากแดงเลยเพราะเพราะสวยพี่ฉากแดงเวลาเราตัดพระนะถ้าเราแกะพระแบบอย่างเงี้ยสวยเลย นะครับ รายการที่หนึ่งเปิดมาครับเป็นล็อกเก็ตฉากอุดมวลสารโอ้โห แค่รายการที่หนึ่งเปิดมาก็โหดแล้วครับ รายการที่หนึ่งเปิดมาโหดแต่พี่เลขค้นเบอร์หมายเลขหนึ่ง นะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขหนึ่งด้วย นะฮะ โอ้โห หลังถุงเงินสองกษัตริย์พี่นี่ หลังถุงเงินสองกษัตริย์นะขออนุญาตแกะนะครับ นี่ฮะหลังถุงเงินสองกษัตริย์นี่ เลขค้นเบอร์หมายหนึ่งพี่หัวหน้าเนี่ยนี่เขาเรียกว่าหัวหน้าแล้วนะพี่นี่ฮะ เอาไปพี่นะห้าร้อยบาทนะครับรายการนี้ขอห้าร้อยบาทครับนี่ฮะโอ้โหทุ่มๆนี่ครับ ต่อมาฮะรายการที่สองครับ เอางี้หวานเดี๋ยวผมเปิดเลยอันนี้สามสิบรายการได้ไหมสามสิบเดี๋ยววางได้อีกอันเนี่ย ขอสามสิบห้านะขอเอาเอาเต็มนี่เลยขอเอาเต็มเต็มเต็มนี่เลยพี่เขาเรียกว่าอะไรนี่ เต็มเต็มถาดเลยขอสามสิบห้ารายการเลยกันเพราะมันจะวางหกช่องนะผมขอนี่นี่ช่องสำนักคุณจะวางช่องหนึ่งขอขอเต็มเต็มแผงเลยสามสิบห้ารายการเปิดมันๆเลยพี่นะ นี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อตัดชิดชุบเงินครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งห้าโอ้โหตัดชิดชุบเงินพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งห้าครับนี่รายการนี้เอาไปพี่ นี่ฮะสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สองนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สาม รายการที่สามครับโอ้โห รายการนี้ตัดชิดชุบแบ็คนะฮะชุบแบ็ค สาม เค พี่ เฮ้ย ลังเลยนะองค์นี้ผมไม่ได้นะน่าจะ ลูกค้าปิดไปแล้วนะครับรายการนี้เลข code number ไม่ได้แกะเลยนะ พอลูกค้าซื้อลุ้นด้วยพี่ลุ้นนะ เลข code number หนึ่งห้าครับ นี่ฮะสามกษัตริย์นี่ฮะ สามกษัตริย์น้องขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะฮะขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะสามกษัตริย์ นะครับ แต่ถ้าซื้อคู่องค์ไหนก็เดี๋ยวลดให้พี่นะลดได้นิดหน่อยนะนิดเดียวนะครับต่อมาฮะรายการที่สี่ รายการที่สี่ครับ เนื้อเงินชุบน้ำทองคำ ฝังเพชรเต็มหน้า จีวร หน้ากากทองคำ ถุงเงินทองคำ เลข code number นี่ครับ โอ้โห นะครับรายการนี้นะพี่นะหน้ากากทองคำนะพี่นะไม่เหมือนรายการเมื่อวานนะพี่ไม่เหมือนรายการเมื่อวานนะครับเมื่อวานแค่เป็นเมื่อวานเป็นหน้ากากทองคำด้านหลังด้วยวันนี้น้องขอราคานี้ครับ นะอยู่ที่นะฮะสองพัน สองพัน สองพัน เจ็ดร้อยแล้วกันพี่นะขอสองพันเจ็ดร้อยบาทแล้วกันนะ นี่ฮะ เลขคนเบอร์หนึ่งเก้าพี่ขอสองพันเจ็ดร้อยแล้วพี่ นะครับในรายการที่สี่นะครับเฮ้ยออกไวมากต่อมารายการที่ห้าครับ รายการที่ห้าครับเป็นคนโทรมาอีกครับ รายการที่ห้าครับเปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อตะกั่วอวนฝังแผ่นตะกรุดทองหลังจานมือเกจิเลี่ยมกรอบครับโอ้โห นะฮะ เฮ้ยจานมือสวยมากพี่จานมือเป็นพระปิดตาด้วย นะครับเลขคนเบอร์หกแปดพี่จานมือพระปิดตาด้วยโอ้โห รายการที่หกยังเดือดครับนี่ จานมือยังสวยพี่รายการนี้ขอที่ โอ้โหจานมือด้วยพี่เนาะน้องขอที่หกร้อยแล้วกันพี่จานมืออย่างงี้ นะครับความสวยพี่รวยแสนล้านนะครับรายการที่หกขอที่หกร้อยบาทจานมือด้วยนะครับนะรายการที่ห้ารายการที่ห้าขอห้าหกร้อยบาทนะพี่นะฮะ นะครับต่อมาครับเป็นองค์ที่หกครับ องค์ที่หกเปิดมา นี่ฮะ เนื้อชุบเงินนะฮะคุยพื้นลงยาน้ำเงินครับเลขโค้ดเบอร์สองเก้าโอ้โห ลงยาน้ำเงินพี่ยังสวยฮะ รายการนี้ยังสวยครับ นี่ฮะ รายการนี้รับไปครับพี่ชายนี่ครับน้องขอที่สามร้อยห้าสิบบาทครับ นี่ฮะ รุ่นนี้นะครับสี่ร้อยบาทนี้ไม่แพงเลยถ้าสามรุ่น หนึ่งพัน บาทนะครับสามารถจัดได้เลยนะพี่ได้งานเลี่ยมกรอบพี่ได้งานเพ้นท์นะยังไงก็คุ้มฮะ ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้คุ้มมากครับแต่รุ่น น้องไม่มีไม่เยอะแล้วนะฮะรุ่นน้องมีมีไม่เยอะแล้วนะครับก็เหลือสิบ สิบ สิบห้าองค์เองนะครับเหลือสิบห้าองค์เองพี่นะครับต่อมาครับเปิดออกมาพี่เป็นรายการที่ห้า นี่ฮะเป็นรายการที่ห้าครับ นี่ฮะ โอ้โห สวยๆเลย นะครับรายการนี้ขอเปิดที่น้องที่สี่ร้อยนะครับขอที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่เจ็ดนะครับนี่ฮะรายการที่เจ็ดเป็นสามกษัตริย์นะฮะ ต่อมาครับเป็นรายการที่แปด นะครับรายการที่แปดนะฮะขออนุญาตเปิดนะครับ รายการที่แปดครับเป็นเหรียญเพ้นพิเศษแบบที่หนึ่ง นะครับเลี่ยมกรอบนะครับเลขโค้ดนัมเบอร์เก้าสอง นะครับรายการนี้ขอเปิดเป็นปันที่หกร้อยบาทนะครับ นี่ฮะขอเปิดเป็นปันที่หกร้อยบาทนะครับพี่ชายนะครับรายการที่แปดนะครับ ต่อมารายการที่เก้าครับ รายการที่เก้านะครับขออนุญาตเปิดเนี่ย รายการที่เก้าขออนุญาตเปิดนะฮะ รายการที่เก้าเปิดมาครับ รายการที่เก้าครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟต่อโค้ดเก้ารอบนะเลขโค้ดนัมเบอร์พี่หมายเลขหนึ่งโอ้โหเซอร์ไพรส์ถุงเงินเพ้นเลขลงยาโอ้โหหนึ่งแปดเก้านี่ครับเราได้ครับหนึ่งในนั้นฮะ เราอยู่หนึ่งในนั้นครับนะเราได้รายการพิเศษเซอร์ไพรส์ครับโอ้โห นะฮะ ได้พิเศษเซอร์ไพรส์ครับอย่างนี้บอกเลยว่านะครับท่วมสถานเดียวครับ อย่างนี้ก็ท่วมสิครับนะฮะ มาชมกันนะฮะมาชมกันพี่ โอ้โหเลขคุณเบอร์พี่หมายเลขหนึ่ง นะครับดูยังสวยฮะ รายการนี้ครับ โอ้โห รายการนี้น้องขอเบาๆพี่นะครับน้องขอที่ห้าร้อยบาทนะครับ ขอห้าร้อยบาทพร้อมเลี่ยมเลยพี่นะฮะสวยๆอย่างนี้เลยเอางี้ครับของขอสี่ร้อยห้าสิบบาทผมจบให้เลย นะครับเป็นงานพิเศษให้ด้วยนะครับใครไวใครได้นะพี่นะปะปนกันไปนะใครชอบถูกใจรายการไหนก็ทักมาได้นะครับที่ดีไลน์และ นะฮะต่อมาเป็นรายการที่สิบครับ รายการที่สิบเปิดมาพี่โอ้โหรายการนี้ฮะเป็นเนื้อตัดชิดถุงเงินถุงทองครับและถุงเงินชุบเงินครับเลี่ยมกรอบเลยครับเลข code number พี่สิบเจ็ดครับโอ้โห รายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับรายการที่สิบนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบเอ็ดครับพี่จ๋านะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับเปิดออกมาพี่ รายการที่สิบเอ็ดครับโอ้โหรายการนี้ผมยังไม่ได้นะ กระดูกช้างแกะสลักเหมือนจริงติดจีวรหลวงปู่ครับโอ้โห นะฮะติดจีวรหลวงปู่เลข code number หมายเลขหนึ่งครับพี่ โอ้โห สุดจริงครับนะฮะรายการนี้สุดจริงครับ เซอร์ไพรส์ประกบสอง สองหน้า เฮ้ย เฮ้ยเราได้สองหน้าพี่จะสร้างสายเก้าเหรียญ หมายเลขหนึ่งครับโอ้โห รายการนี้ขอที่หกร้อยครับ นะฮะเลขหนึ่งนะครับและก็ไปเซอร์ไพรส์ด้วยสองหน้าก็คือใส่เก้าเหรียญจ้าแบบหน้าเดียว หน้าเดียวคือนี่นะพี่หน้าเดียวคือร้อยเหรียญนะครับโอ้โห นะสุดๆพี่ขอหกร้อยพี่นะครับ นะฮะทุ่มๆพี่นะครับรายการนี้ นี่ฮะรายการที่สิบเอ็ดนะครับต่อมาเป็นรายการที่สิบสองครับโอ้ยถือว่ารอบนี้ท่วมนะ รอบนี้ถือว่าโหดกว่ารังแรกอีกนะพี่นะ นี่ฮะรายการนี้พี่เป็นหามหาชนวนล็อกเก็ตฉากแดงดำ นะครับมหาชนวนล็อกเก็ตฉากแดงดำ นะครับ นี่ฮะฉากล็อกเก็ตครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดเพื่อดูเลข code number หน่อยพี่นะ รายการนี้ครับรายการที่สิบสองนี่ครับเป็นฉากล็อกเก็ตเลข code number สี่สี่ครับรายการนี้ครับสี่ร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สิบสองครับ มาลุยต่อครับรายการถัดไปนะพี่จ๋า รายการถัดไปครับเป็นรายการที่สิบสามครับ ดูนะ รายการที่สามเปิดมาเป็นเนื้อนวะพื้นลงยาส้มนะฮะลงยาจีวร เลข code number หนึ่งแปดครับ นี่ฮะโอ้โห จวดนะครับจวดเลยครับอย่างนี้รายการนี้นะครับเนื้อนวะขอที่ห้าร้อยบาทนะครับนวะขอที่ห้าร้อยบาทครับพี่ชายนะครับต่อมาฮะรายการถัดไปนะครับพี่ชายครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบสี่ฮะ รายการที่สิบสี่ขออนุญาตเปิดนะฮะ โอ้โหรายการนี้เนื้อมหาชนวนเกล็ดกระดี่ครับโอ้โหเมื่อวานนะฮะแย่งกันปิดเลยพี่ชายนะครับนะวันนี้ได้มาแล้วนะฮะแต่น้องขออนุญาตตัดเลยแล้วกันนะครับเพื่อให้ชมความสวยกันแบบนี้นะครับนี่ มารับชมเกล็ดกระดี่กันที่มารับชมกันแบบใกล้ๆนะครับความสวยความคลาสสิกเลข code number หกสามรวมกันที่เก้านะครับเกล็ดกระดี่นะครับนะห้ามพลาดรายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะน้องขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่นะครับนี่ฮะ รายการที่สิบสี่นะฮะโอ้โหสวยๆเลย ต่อมาครับพี่ชายฮะรายการถัดไปนะเป็นรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้าเป็นเนื้อเงินครับเฮ้ยไม่ใช่ครับรายการที่ห้าเป็นเนื้อสิบห้าเป็นเนื้อชุบเงินพี่ตกใจเรื่องเนื้อเงิน นี่ครับโอ้โหใสมาเลยครับรายการนี้ใสมาเลยพี่รายการนี้นะฮะเนื้อชุบเงินนะครับต่อเก้ารอบลงยาจีวรนะครับเลข code number นะครับหมายเลขสองแปดครับรายการนี้น้องขอที่สามร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทพี่รายการที่สิบหกครับ ต่อมาเปิดมาฮะรายการที่สิบเจ็ดครับ ปาบโอ้โห สิบเจ็ดเปิดมาครับเนื้อสตะซาตินต่อโค้ดถุงเงินก้อนทองหน้ากากเพ้นครับนี่ฮะ จวดนะครับอย่างนี้ตัดให้ชมนะฮะต้องตัดให้พี่น้องให้ชมครับความสวยความอลังการนี่ครับรายการนี้นะครับรายการที่สิบหกครับเปิดออกมาฮะโอ้โหนะเลข code number หมายเลขเจ็ดตัวเดียวหลักเดียวหน้าคมๆแบบนี้ไม่นิยมได้ไงพี่นะครับรายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่รายการที่ นี่นะเท่าไหร่พี่ ผมลืมแล้ว สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบหกนะฮะ ใช่ไหมสิบหกสิบเจ็ด สิบสิบหกครับนี่ต่อมาครับเป็นรายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดครับขออันแค่เปิดมาปั๊บรายการนี้รายการที่สิบเจ็ดเปิดมาเป็นเนื้อเงินเฮ้ยโอ้โหเนื้อเงินเว้ย เนื้อเงินออกมาเลยพี่องค์ที่สองฮะ รายการนี้ครับเป็นเนื้อเงินชุบทอง ยี่สิบสี่เค ต่อโค้ดรวมพุทธคุณอุดมวลสารที่สังกติเลี่ยมกรอบทองสูตรลงยาฝังเพชรนะฮะเลข code number พี่ ที่สำคัญต้องดูเลข code number ครับมาลุ้นกันพี่นะครับขออนุญาตตัดแป๊บนะครับ มาฮะรายการนี้รายการที่ สิบเจ็ด นี่ฮะโอ้โห เลข code number หมายเลขหนึ่งหนึ่งครับตอกงอชัดเจนครับชุบทอง ยี่สิบสี่เค ครับเนื้อเงินนี่ฮะตอกงอชัดเจนฮะรายการนี้นะครับขอแบ่งปันพี่ๆนะครับที่ สองพัน บาทพอพี่นะครับ สองพัน บาทพอพี่รายการที่ ที่สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดนะ ต่อมาครับรายการที่สิบแปดครับ รายการที่สิบแปดครับเปิดออกมาครับพี่ รายการที่สิบแปดเปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้ครับเป็นเนื้อหมาชนวนนะฮะหลังเรียบกรอบแช่น้ำมันว่านนะครับ นี่ฮะแช่น้ำมันว่าน โอ้โหน้ำช่ำๆพี่ น้ำช่ำๆเลยนี่ครับ นี่ฮะรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องนี่ครับเดี๋ยวผมใส่ห่อไปให้นะครับรายการนี้มันมันเลยนะครับขอแบ่งปันพี่น้องที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทครับเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะครับขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ฮะช่ำๆนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับ ผมทิ้ง ตีนแป๊บเลยครับ รายการถัดไปพี่รายการที่ยี่สิบฮะ รายการที่ยี่สิบเปิดมาครับ เนื้อชุบเงินคุยพื้นลงทางชาติโอ้โหนี่ก็เนื้อเงินนี่ครับเลขคนเบอร์หมายเลขเจ็ดตัวเดียวหลักเดียวครับ โอ้โห รายการนี้ยังสวยครับเลขคนเบอร์หมายเลขเจ็ดตัวเดียวครับ นี่ฮะจัดสร้างเก้าเหรียญในโลกครับ นี่ฮะจัดสร้างเก้าเหรียญในโลกพี่รายการนี้ขอที่หกร้อยห้าสิบบาท นี่ฮะพร้อมสังเพชรสังกตินะขอที่หกร้อยห้าสิบบาทพี่นะครับรายการที่นะฮะสิบเก้านะครับต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบครับ รายการที่ยี่สิบครับนวะลายเสือหน้ากากเพ้นเสมือนจริงนะฮะโอ้โห นวะลายเสือพี่เมื่อวานไม่ได้มานะครับน่าจะได้แบบน่าจะได้พี่ๆน่าจะได้ลุ้นไปแน่เลยโอ้โห สวยจริงๆครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์หนึ่งห้านะครับเมื่อวานพี่ๆที่ปิดลุ้นไปน่าจะได้ไปแน่เลย นะ โอ้โห สวยๆเลยพี่รายการนี้น้องขอที่ห้าร้อยบาทนะครับลายเสือนวะนะครับนี่เรานวะนะพี่นะไม่ใช่ทองแดงนะครับ นวะลายเสือขอที่ห้าร้อยบาทครับ โอ้โหหน้ากากเพ้นด้วยนะครับ สุดๆครับสุดๆนะครับต่อมาพี่รายการที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย รายการยี่สิบเอ็ดเปิดออกมาเป็นเนื้อมหาชนวนนะฮะ มันม่วงนี่ครับ ด้านหลังเป็นคำสอนพระอาจารย์นะครับเลขคนเบอร์ห้าแปดนะครับใช่ไหมเลขคนเบอร์ห้าแปด นี่ฮะเอาไปพี่นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทพอนะครับรายการนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบสองครับ ต่อมารายการยี่สิบสองเปิดออกมาฮะ โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อกะลาตาเดียวเป็นเสมือนจริง แกะเสมือนจริงพูดผิดพี่ <laughs> แกะเสมือนจริงครับเนี่ยฮะกะลาตาเดียวครับ โอ้โหนะ สวยๆกันเลยครับนะฮะสวยๆกันเลย นี่ครับ โอ้โห นะครับรายการนี้ครับนะขอเป็นปันพี่น้องที่สามร้อยนะครับสามร้อยบาทนะครับรายการนี้การยี่สิบสองนะครับ ต่อมาฮะรายการยี่สิบสาม รายการยี่สิบสามเปิดมาพี่ โอ้โห ชุบแบ็กสองกษัตริย์ โอ้โห รายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับ รายการนี้ขอที่สามเอ้ยสี่ร้อยบาทพอพี่นะครับ ขอที่สี่ร้อยบาทพี่แบ็คโรเดียมลายทองนะครับ ขอที่สี่ร้อยบาทพี่นะครับ รายการยี่สิบสามนะครับ ต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบสี่ฮะ รายการที่สี่เปิดมาเป็นเนื้อมหาชนวนมันม่วง นะฮะเจาะห่วงใส่ห่วงครับนี่รายการนี้เอาไปพี่สามร้อยห้าสิบบาทนี่ครับ นะฮะรายการที่ นะฮะเท่าไหร่ฮะ เก้ายี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่นะครับต่อมารายการยี่สิบห้าครับพี่ชาย รายการที่ยี่สิบห้าเปิดมาพี่เป็นเนื้อสำริดมวลสารโอ้โหหล่อโบราณพี่ นะฮะหล่อโบราณ โอ้โห รายการที่ลูกค้าได้ไปแน่นอนครับเมื่อวานได้ไปแน่นอนผมไม่มี นะครับเซอร์ไพรส์ประกบสองหน้านะโอ้โหสร้างสามสิบเก้าเหรียญ นะครับเราได้รายการนี้สร้างสามสิบเก้าเหรียญ โอ้โหต้องแกะดูนะครับ รายการนี้เราได้สามสิบเก้าเหรียญ เลขคุณเบอร์พี่หนึ่งหนึ่งครับโอ้โห ทุ่มๆไปพี่งานหล่ออะไรนะหล่อมวลสารเหรอพี่ หล่อสำริดหล่อมวลสารโอ้โหเอาละ รายการนี้ขอที่ นะครับปกติเนี่ยเรียมประกบเนี่ย จบมันแปดเก้าร้อยนะครับรายการนี้ผมขอที่แปดร้อยบาทแล้วกันพี่นะครับเหรียญหล่อสองด้านพี่หนาๆอย่างนี้เลย นะครับถูกๆพี่นะขอแปดร้อยพอนะครับปกติรุ่นอื่นที่แปดร้อยก็ไม่ไม่ได้แล้วพี่นะจบมันพันกว่านะสองหน้านะครับ ต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบ เท่าไหร่เอ่ยเป็นไง ยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบหกครับรายการยี่สิบหก รายการที่ผมเป็นเนื้อชุบทองครับลงยางชาติ <coughs> เนี่ย รายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่ยี่สิบหกนะฮะ นะฮะ ต่อมาการยี่สิบเจ็ดครับยี่สิบเจ็ดครับ รายการยี่สิบเนื้อเงินครับโอ้โห เนื้อเงินมาเฉยครับพี่ มาเลยฮะเนื้อเงินฮะ โอ้โห เนื้อเงินเลขคนเบอร์สองห้านะครับรายการนี้เป็นเนื้อเงินลงยาไล่สีนะครับหน้ากากเพ้นเสมือนจริงครับนี่ฮะเนื้อเงินนะครับผมขอที่หนึ่งพัน ห้าร้อยบาทนะครับขอที่หนึ่งพันห้าร้อยบาทพี่สีสวยมากเลยนะครับขอที่หนึ่งพันห้าร้อยบาทพอพี่นะครับรายการนี้นะครับรายการที่ รายการที่ ยี่ยี่อะไรนะยี่สิบเจ็ดนะครับนะขอหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมาฮะรายการยี่สิบแปดครับ รายการยี่สิบแปดเปิดมาพี่ โอ้โหเนื้อทองแดงลมดำตอกก้อนทองครับเลข code number หนึ่งหกฮะ รายการนี้เลข code number หนึ่งหกครับ โอ้โหตะกรุดเงินด้วยนะ เนี่ยฮะตะกรุดหน้าเงินพี่ รายการนี้เอาไปพี่ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทพี่ในรายการยี่สิบแปดนะครับต่อมาเป็นการยี่สิบเก้านะครับ รายการยี่สิบเก้าเปิดมาพี่โอ้โหเนื้อปากกาซาตินลงยานี่ฮะฝั่งพลอยนพเก้าว่าพี่เลข code number หมายเลขหกโอ้โหจริงด้วยฝั่งทอยนพเก้าจริงด้วยพี่รายการนี้เอาไปพี่ห้าร้อยบาทพอนี่ครับน้องขอที่ห้าร้อยบาทพอพี่นะครับรายการยี่สิบเก้านะครับต่อมารายการที่สามสิบพี่รายการสุดท้ายละ รายการที่สามสิบครับรายการสุดท้าย นี่ครับ รายการที่สามสิบเลข code number หมายเลขเจ็ดครับ เลข code number หมายเลขเจ็ดพี่โอ้โห นี่ครับสวยๆเลยเอ้ยผมเอ้ยผมบอกไปว่าผมจะเพิ่มอีกห้าองค์นี่หว่าโอเคเดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวเพิ่มไปนะฮะ นี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่สี่ร้อยนี่ครับสี่ร้อยรายการที่เจ็ดนะครับเดี๋ยวผมขยับนะเพราะผมจะเปิดสามสิบห้าองค์ลืมไปว่าบอกไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมขยับแป๊บนะครับ ขยับให้แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมจะเติมอีกห้าองค์ โอเคมา อีกห้าองค์มาจับเลยสองสาม สี่ ห้าโอเค รู้เรื่องครับเปิดกันต่อ นะครับสามสิบห้าองค์นะครับมา สามสิบเอ็ดครับ สามสิบเอ็ดเปิดมาฮะ เนื้อทองแดงลมดำประกบฉากงาโอ้โหรายการนี้เอาไปพี่สี่ร้อยห้าสิบนะฮะที่สำคัญขอดูเลขโค้ดหน่อยฮะ เลข code number ครับ ไปเลยนะพี่นะ เลข code number ครับพี่ ห้าสิบสี่ครับนี่ เอาไปพี่สี่ร้อยห้าสิบครับรายการที่ สามสิบเอ็ดนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สามสิบสองฮะ รายการที่สามสองเปิดมาพี่เป็นนวะจานมือโอ้โหเลข code number สองหนึ่งฮะ นวะจานมือพี่ ต้องตัดเลยต้องตัดให้ชมเลยนะนวะจานมือเนี่ยฮะ โอ้โห เนี่ยฮะ รายการนี้ขอที่ห้าร้อยบาทพอนะครับขอที่ห้าร้อยบาทพอพี่รายการที่นะสามสิบสองนะฮะต่อมารายการที่สามสิบสามครับ สามสิบสามเปิดมาเป็นเนื้ออัปปาก้าต่อคนนามาพัทะนี่ครับโอ้โหรายการนี้ก็สวยนะ เนื้ออัปปาก้านะครับต่อคนนามาพัทะ นี่ฮะรายการนี้พี่โอ้โห เอาไปพี่ชายนี่ครับเฮ้ย โอ้โห ชุบน้ำทองคำด้านหลังพี่ สวยจัดรายการนี้เอาไปพี่นะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทพี่รายการที่สามสิบสามนี่ฮะต่อมารายการที่สามสิบสี่ครับพี่ รายการที่สามสิบสี่ครับ เนื้อทองแดงมันปูตอกโคดน้ำมะพัทะฝังแผ่นตะกรุดทองหน้าหลังเรียบพญานาคเก้าเสียนเลี่ยมกรอบครับนี่โอ้โห นะครับ นี่ฮะ อ๋อนี่แบบเป็นนี้แบบ เนี่ยฝังแผ่นทองเลขคนเบอร์ สามห้าสามแปดเนี่ยขอคนรับได้พี่นะ ทองหลุดนะฮะ หน้าปั๊มลงไปไม่ลึกนะครับ นี่ครับ รายการที่ขอคนรับได้พี่น้องขอที่สี่ร้อยพอนะครับขอที่สี่ร้อยพอพี่นะครับรายการที่ ยี่สิบสี่นะครับ ต่อมารายการยี่สิบห้าครับ รายการยี่สิบห้าพี่เปิดมาฮะ โอ้โหเลขคนเบอร์หนึ่งเจ็ดครับชุบทองลงยาแดงครับนี่รายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทพี่รายการที่สามสิบครับเอ้ยสามสิบห้าครับ นี่ฮะโอ้อันนี้ก็มีแบ่งบานนี้ครับนะชอบถูกใจการไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆท่านที่ติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้เจนนี้ชอบองค์ไหนถูกใจไหนปิดเข้ามาได้เลยพี่วันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ